Welcome back to Super Champ, ladies and gentlemen. Fight number 6 this evening at 62 kilograms. Let's meet our first fighter. He's from the blue corner, 19 years of age, 172 centimeters tall, with a record of 26 fights with 16 wins. Please put your hands together for Fadi Kabita from Israel. และคู่ชกของเขามุมแดงครับจากตรังประเทศไทยครับอายุ 20 ปีครับสูง 172 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 58 ไฟต์ชนะ 46 ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาณัติ ส.เดชพันธ์ from Thailand. และกรรมการของคู่นี้ครับขอเชิญคุณพิจิตรพรหมคง
คู่เอกร่วมวันนี้นะครับพิกัดน้ำหนัก 62 กิโลกรัม อาณัติ ส.เดชพันธ์พบกับฟาดี้ คาบิต้าจากอิสราเอลครับ
เด็กจากสีเกาครับจังหวัดตรังครับรายนี้ อาณัติ ส.เตชะพันธ์นะครับ วัย 20 ปีครับ172 58 46 ชัยชนะครับ เมื่อสักครู่ยะลานี่จากสิเกาจังหวัดตรังครับดินแดนหมูย่างเค้กอร่อย แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติยังสวยงามครับที่จังหวัดตรังครับคุณมรุตครับ
ส่วนมุมน้ำเงินนะครับจากอิสราเอลครับฟาดี้ คาบิต้าครับ ไว้หนวดไว้เคราวครึมนี่อายุแค่ 19 ปีนะครับสูง 172 เซนติเมตร ต่อยมา 26 ครั้งชนะ 16 แพ้ 10 ครั้งครับ ตอนนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์ป่าตอง
บรรดาน้องๆนักสู้บนสังเวียนเลือดนะครับที่สนใจรายการ ทางช่อง8ครับจะร่วมทำการแข่งขัน ก็ประสานได้4ช่องทางครับ1น้องเดียเกียรติเพชรครับ2คุณสมนึกพัฒบุรีครับโปรโมเตอร์ร่วม3สาวสิงห์สอโสภิตครับ4คนตีสุวรรณครับนี่ครับ3-4คนนี่นะครับติดต่อมาเลยครับ มาเลยครับที่นี่เปิดกว้างครับไม่มีแบ่งสีเสื้อครับ ใครมีความสามารถติดต่อประสานงานมาได้ครับ ชกให้สนุกครับ ทำให้มวยไทยเป็นกีฬาขนานแท้ รางวัลพิเศษยังมีมอบให้ทุกสัปดาห์ครับ กับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด เรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับ 10,000 บาทครับ จระเข้ฟาดหางรับจากแอนตาซิลอีก 30,000 บาท ขอบคุณนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับจากแอนตาซิลไทยนครพัฒนาจำกัดครับ
หลังจากย้ายสถานที่มานี้ยังไม่มีใครรับเลยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษครับ ก็เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับน่าจะได้แจกแล้วครับ อย่าลืมนะครับวันที่ 20 กันยายนนะครับ มวยคู่ใหญ่นะครับตะวันฉายชอไทยเศษมาแน่นอนนะครับสายดาราควงคู่มากับเทวดาเดินดินกินส้มตำครับอุริเทวดาสิทธิกุล นอกจากนี้ครับมวยฮาร์ดคอร์นะครับสัปดาห์หน้าครับ มีกำไลเพชรอโยธยาไฟยิมจะพบกับทางด้านของวิเตอร์อัลเมดาครับ ส่วนมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับ อวตารตอหมอสี ควงมากับเพชรกันทัดเอ็มยุทธเด่นนะครับโอ้โห
ติดตามนะครับขาโหดทั้งนั้นครับซ้ายมือครับ สารวเชษฐ์พันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับขึ้นถอดมงคลให้กับทางด้านของอานัทสเดชพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับ หน้าที่ของอาจารย์พิจิตรครับบนเวที นี่ก็อดีตนักมวยเก่านะครับจอมพุ่งจอมบินอีกคนหนึ่งครับ กระตุ้นนักมวยเก่งครับอาจารย์พิจิตร ดูคู่นี้ครับ น่าจะเข้มข้นแล้วครับภาษามวย คู่ค้ำคู่เอกครับเอกร่วมว่ากันไปครับ แม่สิงห์ป่าตองอีกแล้วครับคุณมารุตครับฟาดี้
แกร่งทั่วแผ่นอยู่แล้วครับ อานัท ส.เดชพันธ์นะครับเพื่อนร่วมค่ายของแหลมสิงห์ครับแหลมสิงห์ชนะไปแล้วครับ คราวนี้ถึงคิวของอานัทครับ ไต่ซ้ายครับลูกนี้ดึงหลบทัน โอ้เดินเข้ามาสืบเสียบเลยครับ ฟาดี้คาปิต้า พยายามจะเล่นงานลำตัวครับโดดเข่าลอยเข้ามาครับ ท้าดวลท้าแรกเลยละครับฟาดี้คาปิต้าครับ
อาจารย์พิจิตรขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษเลยครับ fighter fighter ครับ อ้าวครับฮุกซ้าย ทีต่อทีครับแข้งต่อแข้ง เรา20เขา19ครับ หันล่างก่อนเลยครับอานัท เอ้ยเจอหมัดแล้วครับ <laughs> ยักคิ้วดิ่วตาได้สบายสบายเจอศอก อ้าวล่ะครับครบเครื่องเรื่องมวยไทยครับสิงห์ป่าตอง สมนึกพัฒบุรีล่อเป้าเองครับจับเป้าเองเลยครับ เทรนเองครับ โอ้ย ไม่ใช่งานง่ายของอานัทครับดูแล้วทีต่อที
แหมอันตรายทุกลูกครับฟาดี้คาบิต้า พลังกำปั้นก็วางใจไม่ได้ครับดูครับ เจาะยางขว้างกระจก
อ้าวครับพยายามจะเล่นของมีคมครับทางด้านของอานัท ส.เดชะพันธ์ตัดซ้ายลำตัว ครับรุนแรงนะครับคู่นี้62 กิโลกรัมนะครับ ทีต่อทีแล้ว อย่างนี้เป็นของชอบของครอบครัวช่อง8ครับ มาที่นี่ต้องใส่ต้องตะลุมบอลกันครับ
ไม่ต้องดูเชิงกันเยอะครับ
คลึงไปคลึงมานี่ไม่ชอบครับคุณมารุตครับที่นี่ สายโหดครับที่นี่ต้องสายโหดครับ จบแล้วเป็นเพื่อนกันครับไม่มีปัญหาครับ กีฬาชนิดเดียวที่ใส่กันเจ็บๆถึงเลือดตกยางออกครับ
หาช่องเจาะ เดินเข้าไปครับถีบนำเลยครับฟาดี้คาบิต้า จิ้มลำตัวแล้วก็ขึ้นบนครับโอ้ยอันตรายครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเริ่มจะเน้นนะครับฟาดี้
อย่าไปลองของนะครับทางด้านของอานัทครับ
เราเห็นพัฒนาการของชาวต่างชาตินะครับนี่จากอิสราเอลนะครับ ครบ ทั่วโลกจริงๆครับรายการที่ช่อง8ความหลากหลายครับ แล้วดูเขาเดินนะครับเอาครับผ่านยกแรก พัก แป๊บเดียวครับ
ผ่านยกแรกไปแล้วนะครับสำหรับคู่เอกร่วมวันนี้ครับอานัท ส.เดชพันธ์กับฟาบี้คาบิต้าครับ ไปชมภาพช้ากันก่อนเลย
พยายามตั้งศอกเข้าไปครับทางด้านของอานัท ฮุกซ้ายวางขวาครับ นี่ครับเขี่ยขาล่างแล้วต่อยขวาครับทางด้านของฟาดี้นะครับ จิ้มลำตัวครับฮุกซ้ายโอ้โหมาแรงๆทั้งนั้นครับ ดีว่าเต็มหน้าอกครับขึ้นพาดก้านคอนี่รางวัลพิเศษจากแอนตาซินเลยครับรับไปเลยครับ ก้านคอศอกตับเข่าลอย 10,000 บาทครับจระเข้ฟาดหางรับอีก 30,000 ครับไทยนครพัฒนา เอายก2ครับ น่าจะเข้มข้นครับคู่นี้ดูลำหักลำโค่นดูความมุมานะดูความตั้งใจแล้ว
ยิ่งยก2ยิ่งเดินเร็วเลยครับฟาดี้คาบิต้าครับเข้าไปโอ้โหหมัดขวาครับยังไม่ถึง กะเดินอัดหมัดแล้วครับ ต้องใช้แข้งสกัดครับทางด้านของอานัท อยู่ที่การแก้เกมแก้ปัญหาด้วยครับ เหนือขวามายังไม่ถึง
เป็นศาสตร์เป็นศิลป์นะครับมวยไทยก็เหมือนการปรุงอาหารแล้วครับ จะหนักไปทางใดทางหนึ่งไม่ได้ครับอ้าวครับมาแล้วครับความหลากหลายของฟาดี้ <laughs> เสียงลูกสาวของโปรโมเตอร์ร่วมของเราครับน้องปาริชัด แกเชียร์มันจริงๆครับ ครับทีต่อทีครับ
เข้ามานี่โดนแข้งขวาของอานัทกระเด็นไปตลอดครับฟาดี้ ต้องดูจังหวะจากคนดีๆครับ แหมเริ่มมั่นใจแล้วครับอานัท ออกแข้งด้วยความมั่นใจครับ ในขณะที่ฟาดี้ก็ยังไม่ละความพยายาม
<laughs> สับใหญ่ครับอาจารย์พิจิตร พยายามจะเร่งกระตุ้นเกมนะครับ
ขยับซ้ายออกขวาครับ
จังหวัดตรังนี่ก็ต้องนึกถึงลุงพุทธล้อเหล็กแล้วครับ ยอดมวยจากแดนสตอร์ครับ ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานนี้เองครับ แต่ว่าเป็นตำนานอีกหนึ่งตำนานที่อยู่ในความทรงจำของแฟนหมัดมวยครับพุทธล้อเหล็ก ลูกศิษย์ลูกหาของครูเท่าชนะซับแก้วครับนอกจากนั้นที่ตรังก็ยังมีอาคมเฉ่งไล่ครับยอดมวยอีกคนหนึ่ง นี่เด็กจากสีเกาจังหวัดตรังนะครับอานัท
ยังหาตัวไม่เจอครับทางด้านของฟาดี้คาบิต้าครับ
นี่ครับ ยังไงก็ต้องเตือนครับ ยังไงก็ต้องเตือนครับ มาที่นี่ถอยออกถอยออกถอยออกถอยก็ยังต้องเตือนครับ เวทีของการต่อสู้เวทีของการประลองครับที่นี่
เดินเข้าหาแล้วครับฟาดี้คาบิต้า เข้าใจกฎเข้าใจเกมที่นี่เป็นอย่างดีครับ ยังไม่ได้จังหวะครับฟาดี้คาปิต้าเจอแข้งขวาของอานัทเข้าไปอีก เดินลุกไล่ครับทั่วเวทีเลยครับฟาดี้คาปิต้า เจอแข้งขวาของอานัทเข้าไป ผ่านยก2ครับ แหมเมื่อสักครู่ครับแกคำรามนี่เสียงดังเลยครับ ฟาดี้คาปิต้าครับยกนี้น่าจะลุยแหลกแล้วครับ
เป็นเรื่องของจิตวิทยาครับ คำรามและต้องออกอาวุธด้วยครับนี่ครับด้านล่างโดนติวเข้มเลยครับ น้องปริชัดลูกสาวของหนุ่มน้อยดูภาพช้าครับจับแล้วเข็นวางแข้ง ถีบครับ อานัทดึงจังหวะวางแข้งสวยๆครับ แต่ก็โดนอาจารย์พิจิตรเตือนนะครับ วางสวยๆก็จริงอย่าว่ายังถอยเตะถอยเตะนี่แม่ ยังไงก็ต้องโดนกรรมการบนเวทีเตือนแน่นอนครับเอาครับเข้ามุมสารวัตรเชษก็ติวเข้มอีกครั้งหนึ่งครับ กำชับออกมาให้บู๊ให้ลุยกันให้สนุกครับ ช่วยสะท้อนเป็นกระจกให้พวกเราด้วยครับแฟนๆทางช่อง8ครับเสาร์อาทิตย์เราเจอกันครับคู่มวยแต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์นี้เยี่ยมยอดทั้งนั้นนะครับ ยกสุดท้ายนะครับคุณมารุตครับ
ยังเดินเข้าไปครับตอนนี้ครับ ใช้หมัดนะครับฟาดี้คาปิต้าครับ กะจะน็อกให้ได้เดินเร็วเลย อยู่ที่อานัทนะครับ จะตั้งรับยังไง แหมวงในก็ยังตีไม่ได้ครับ แหมดึงหลบครับฟาดี้คาปิต้า สายยังไม่ถึงครับ ต้องเดินสืบเข้าไปใกล้อีกหน่อยนึง เจอแข้งขวาของอานัทเข้าไป
เตะแล้วดิ้นออกมาแล้วเสียบเข่าครับทางด้านของอานัท ตั้งไว้ไม่รีบไม่ร้อนครับ
ฟาดี้บอกไม่สนใจครับผมเดินหน้าออกอาวุธอย่างเดียว แหมคนละแข้งครับ
เอาครับ ลูกขยันอยู่ที่ฟาดี้นะครับ จังหวะฝีมืออยู่ที่อานัทเดี๋ยวต้องเดาใจกรรมการดูครับ เรานั้นบรรยายไปตามอาวุธนะครับ ติดกาดติดแข้งติดบังครับดูว่าเขาจะชอบแบบไหนเท่านั้นเองครับ <laughs> อาจารย์พิจิตรแกก็สับอย่างเดียวครับ กระตุ้นให้ออกอาวุธ
แม่ยังต่อยไม่ถึงครับฟาดี้คาปิต้าครับ อ้าวเริ่มมาหันล่างแล้ว
ครับเริ่มจะเจาะขาครับนั่นครับ ซ้ายของอานัทนั้นมีรอยไหม้แล้วนะครับโดนเยอะๆเหมือนกันโดนบ่อยๆก็ไหม้ได้ครับ เอาครับ
แม่เรียกว่ายังไม่ย้ำนะครับฟาดี้ เจอแข้งขวาของอานัทเข้าไป
เลือกแล้ววางวนออกข้างไปเรื่อยๆครับอานัท
เจาะคืนป่ะครับเจาะฐานล่างของฟาบี้ ได้อีกแข้งหนึ่งครับโอ้แล้วดูครับอานัทก็ไม่ยอมครับ โดนมาก็โต้คืนทันควัน
ต้องสวนต้องโต้ครับ มาดูทีมเชียร์ของ สิงห์ป่าตองครับพยายามจะกระตุ้นพยายามจะให้นักมวยเร่งออกอาวุธครับ
แต่ขวาออกได้ดีครับอานัทครับ โอ้ยเวียงมากลับหลังครับลูกนี้กงจักรสังหารไม่ถึง นักมวยไทยร่วงมาหลายรายเลยนะครับลูกอย่างนี้ เดินเข้าไปใกล้ๆครับ โต้ด้วยแข้งขวาแล้วครับ ทางด้านอานัท การไม่ให้ฟาดี้เข้ามา
ไม่เป็นเป้านิ่งครับ
เตะหลุดครับ
ครบ3ยกครับ
เอาละครับมาลุ้นกันแล้วครับ ใครจะเป็นผู้ชนะครับ ไปชมภาพช้ากันก่อนเลย นี่ลุยต่อยหมัดนะครับฟาดี้
เตะขวาต่อยขวาของอานัทครับ ต้นขาโดนย้ำๆเหมือนกันครับมามีรอย โอ้โหลูกนี้ ถ้าโดนไปนี่แม่ เผลอๆหลับกลางอากาศครับมีบทเรียนมาแล้วนะครับนักมวยไทย รายการนี้แหละครับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ ถ้าพร้อมแล้วไปพบแมทธิวดินบนเวทีครับเชิญครับ
Another entertaining Muay Thai bout here. Fight number 6 is over. Let's see who the winner is. Ladies and gentlemen, please put your hands together for the red corner, Thailand, อานัท ส.เดชพันธ์ คว้าชัยชนะไปเรียบร้อยนะครับผมในคู่เอกร่วมวันนี้ครับ คู่ 6 จบลงแน่นอนครับ เหลือเพียงแค่คู่เดียวครับ คู่เอกของเรารออยู่นะครับผมนักมวยที่เป็นแชมป์พันแกร่งนะฮะของยุโรปนะครับผมประเทศเบลเยียมครับคนนี้นะครับอายุ 30 ปีครับประสบการณ์เยอะนะครับผมร่างกายแข็งแกร่งนะฮะจะผ่านนักมวยที่เรียกว่าโอ้โหฝีมือจัดจ้านเหลือเกินนะครับคว้าแชมป์มาแล้วเพียบเลยในประเทศไทยครับนั่นคือมงคลชัยไดมอนด์98นะครับคู่เอกของเรามันแน่นอนห้ามพลาดเจอกันที่ช่อง8 มวยไทยซุปเปอร์แชมป์